อื้อหือ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
อื้อหือ
จะ เดี๋ยวนะจะชิมเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะจ๊ะตกลงจะรับกี่โลดีจ๊ะ
รสชาติแย่ขนาดเนี้ยยังกล้าถามอีกเหรอว่ารับกี่โล ไม่กินหรอกจืดขนาดเนี้ย
แต่แกะชิมไปตั้งเยอะแล้วนะจ๊ะ
รสชาติไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยไปขายนู่นไปขายให้หมาให้แมวนู่น
อยากได้หวานใช่ไหม เอาในนี้ก็ได้จ้ะในนี้หวานมากเลยลองชิมดู ถ้าไม่หวานจริงๆเนี่ยแม่ค้าจะไม่ว่าเลย
หวานแน่นะ
หวานจ้ะแม่ค้ารับรอง เป็นไงจ๊ะ
เงาะที่ดีต้องเงาะแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย ชอบเอาแบบนี้10 ลูกเลย
10ลูกนะจ๊ะ
จัดมา
จ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่50 บาทนะจ๊ะต้องเป็น60 บาทจ้ะ
ทำไมอ่ะเจ๊ ป้ายก็เขียนอยู่50
มันจะ50ได้ยังไง50คือเป็นพวงนี่จ้ะมันมีก้านอยู่มันก็ได้น้ำหนักก้านด้วยนะจ๊ะแต่อันเนี้ยมันไม่มีก้าน ขอคิดเพิ่มหน่อยละกันจ้ะเป็น60นะ
ไม่ได้เจ๊ฉันไม่ยอม เนี่ยเงาะอยู่ในน้ำมันก็อมน้ำมันก็ได้น้ำหนักจากน้ำเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยฉันเสียเปรียบนะ
แต่ก็ชิมไปเยอะแล้วนะจ๊ะ
ชิมก็ส่วนชิมก็เจ๊บอกเองว่าชิมได้ฉันไม่ได้ผิดสักหน่อยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีแต่น้ำหนักน้ำฉันไม่ยอมอ่ะจะมาเพิ่มอีก10 บาท
แต่มันหวานมากเลยนะ
แม่ค้าจ๊ะ ฉันเหมาในกระมังหมดเลยจ้ะ
จ้ะ
เฮ้ยนี่คุณได้ไงอ่ะฉันซื้อไปก่อนแล้วนะ
คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์นี่
แต่ว่าวันนี้ ในกระมังอะจ้ะต้องขอเพิ่ม10 บาทนะจ๊ะเป็น60นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ อยากกินเงาะอยู่พอดีเลย
เจ๊แต่ฉันสั่งก่อนนะ
สั่งก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์ก็เหมือนยังไม่ซื้อละจ้ะ
ใช่
โอ้โลนึงพอดีเลยจ้ะ นี่จ้ะ
ไม่รู้แหละฉันมาก่อนอ่ะเจ๊60 บาทอ่ะฉันก็จ่ายได้เอาไปเลย
เดี๋ยวก่อนจ้ะแย่งกันแบบนี้ของมันไม่พอจริงๆ คิด60ไม่ได้ละจ้ะ ต้อง70 บาทจ้ะ
70ก็ได้แค่70 บาทนี่ฉันให้100เลยไม่ต้องทอน
ขอบใจนะจ๊ะ
เงาะหวานๆแบบเนี้ยฉันชอบ
หนูจ๋าไม่ต้องกังวลไปนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเย็นน่ะจะมีเงาะจากสวนระยองจันทร์มาลงอีกรอบนึงเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณป้า น่าเสียดาย
เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ ใครได้ชิมเงาะร้านนี้เสร็จทุกลายเงาะหวานเจี๊ยบ เงาะหวานหวานฉ่ำๆสดจากสวนจ้ามาจากระยองจันเองเลยนะจ๊ะ เงาะหวานหวานฉ่ำๆถ้าไม่หวานนะคะยินดีคืนเงินให้นะจ๊ะ70 บาทจ้า
ป้าจ๊ะเงาะในกระมังเนี่ยฉันเหมาหมดเลยจ้ะ
ในที่สุดก็กลับมาจริงๆด้วย นี้เหมาหมดเลยนะจ๊ะ
เหมาหมดเลยจ้ะ
แต่ว่ามันจะฉ่ำน้ำหน่อยนะ
ไม่เป็นไรฉันกินได้หมดเลยจ้ะ
จ้า หวานหวานฉ่ำๆไม่หวานให้มันรู้ไป ขายได้ราคา70ขึ้นเป็น100ก็ได้นะเนี่ย อ้าว ติดใจกลับมาเอา จ้ะ
เจ๊เงาะร้านเจ๊นี่หวานฉ่ำทุกลูกเลยอ่ะฉันชอบ
จ้ะเหมาหมดเลยไหมจ๊ะล็อตนี้ตอนเย็นมานะดีกว่าเมื่อเช้าอีกมาจากจันระยองแท้เลยเมื่อกี้เนี้ยคนสวยเขาเหมาไปแล้วล็อตหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อรอ ถ้างั้นขอชิมหน่อยได้ไหม
ชิมได้จ้ะเดี๋ยวก่อนแต่ตกลงราคากันก่อนนะจ๊ะล็อตเนี้ย70นะจ๊ะคนละราคากับเมื่อเช้านะจ๊ะแต่การันตีว่าหวานมาก
จ้ะ70ก็70ฉันเหมาหมดเลย
จ้ะ
ชิมหน่อยนะ
จ้า อะไรเหรอจ๊ะ
มันเป็นผงๆนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ สงสัยคงเป็นฝุ่นลมอะพักเนี้ยฝนมันตก ฝุ่นมันก็คุ้งไปทั่วนั่นแหละ ฝุ่นนะจ๊ะไม่ต้องคิดมาก ชิมดูก่อนจ้ะหวานจริง
จ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยนะ
จ้า มา อ๋อ เดี๋ยวแม่ค้าจะบอกว่าลองชิมในกระมังนี้ดูนะ หวานเหมือนกันล็อตเดียวกันราคาก็เท่ากันจ้ะ
โหลูกแดงจัดมากเลย
จ้ะ
ชิมไหมนะ
จ้า
เฮ้ย โอ้โห เจ๊ น้ำตาลเป็นก้อนแบบนี้เลยเหรอ นี่ในกะละมังนี่เคลือบน้ำตาลมาใช่ไหม โอ้โห ชัดเลย เจ๊ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะลูกค้าเขาต้องการหวานมันก็ต้องหวานจากธรรมชาติสิไม่ใช่ใส่น้ำตาลแบบเนี้ย
ก็กินชิมกินชิมแล้วก็บอกไม่หวานไม่หวานจะให้ทำยังไงล่ะ
นี่ดูท่าแล้วไม่สำนึกผิดเลยนะ พิราบเรียกอินทรีพิราบเรียกอินทรีโจมตีได้เลย
โอ๊ยอะไรฉันไม่ได้ทำผิดนะ ฉันไม่ได้ไปขโมยหรือว่าไปยักยอกทรัพย์ใครจะมาจับฉันทำไมฉันเป็นแค่แม่ค้าขายเงาะอย่าจับฉันเลยนะจ๊ะ
นี่เจ๊สิ่งที่เจ๊ทำอ่ะมันคือการฉ้อโกง
อย่าจับฉันเลย
แล้วรู้อะไรไหมผมเป็นตำรวจปลอมตัวมา ทำงานเป็นสายลับในพื้นที่นี้ อาม จับตัว
โอ้ยอย่าจับฉันเลยจ้าอย่าจับฉันเลยจ้าฉันกลัวแล้วว่ะแล้ว ทำไมถึงรู้ล่ะ
เพราะว่าพลเมืองดีจ๋าเจ้าของร้านขายของชำอ่ะมาแจ้งเรื่องให้ฉันทราบ
เจ๊จ๋าเร็วน้ำตาลถุงหนึ่ง
อ๋อจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนสิเจยุ เจยุก็ไม่ได้ขายขนมหวานเอาน้ำตาลไปตั้งเยอะเอาไปทำไมเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องถามมาซื้อก็ดีแล้ว
เจ๊ลักษณะการทำความผิดของเจ๊ 1. โกงน้ำหนักตาชั่งเอาเงาะไปแช่น้ำทำให้มันหนักจนผิดปกติ 2. ตั้งราคาขายเกินความเป็นจริงไปมากและ 3. เอาเงาะไปจุ่มน้ำตาลแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะเจ๊เงาะที่ดีอ่ะจะต้องหวานมาจากธรรมชาติ
โดน3 ข้อหาแล้วเหรอจ๊ะ
คุณตำรวจคะจับไปเลยค่ะชาวบ้านในชุมชนแถวนี้เขารู้หมดแล้วค่ะว่าแม่ค้าคนนี้ขี้โกงคนแบบนี้ต้องเอาเข้าคุกให้เข็ดเลยค่ะจะได้ไม่กล้าออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ให้คนอื่นเขาเสียหายอีกจับเลยค่ะ
ไม่จับนะฉันเป็น
จามจับได้เลย
ไม่จับนะฉันเป็นแค่แม่ค้าฉันไม่ได้ไปลักขโมยอะไรอ่ะ
ได้ครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
ปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อย
คุณตำรวจคะเก็บเงาะพวกนี้ไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลด้วยนะคะจะได้ดิ้นไม่หลุดค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เป็นพลเมืองดี
ค่ะเดี๋ยวฉันช่วยค่ะ